สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ จะมีให้เลือกสองตัวเลือกนะสองตัวเลือกให้เลือกเลย คลิปนี้ หัวข้อของเราก็คือ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนกขออนุญาตแบ่งไพ่ออกนะคะ เป็น2ตัวเลือกเนาะ เดี๋ยวคุณสามารถเลือกได้เลยนะคะ คนละ10ใบนะ รักของใหม่ของ <laughs> โทษทีค่ะ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ5 6 7 8 9 10นะคะ นี่สำหรับคนที่เลือกกล่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เปลี่ยนบ้างนะ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ทุกคนสบายดีนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคน มาเลือกกันเลยนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทีมที่1 ทีมที่2นะคะ เลือก ตัวเลือกที่แบบดึงดูดใจเรามากที่สุดอะเดี๋ยวนกจะเอาสัญลักษณ์ให้ก็แล้วกันนะ จะได้มี ความต่างเนาะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นเช่นไรเนาะ เลือกจาก ลูกกลมๆนี้ก็ได้นะ หรือว่าเลือกจากไพ่นะคะ พลังงานที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะ อย่าใช้ความคิดนะคะ ใช้ความรู้สึกแรกนะ ที่รู้สึกว่าอยากจะเลือกตัวเลือกนี้มากที่สุดนะคะ ก็จะได้ความแม่นยำค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกที่1เลยนะคะ อันนี้คือตัวเลือกที่1นะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสลับกัน ตัวเลือกที่1นะคะ จะเป็นสีแดง รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห มาเปิดไพ่กันก่อนนะ ไพ่ใบแรกก็เป็นอะไรที่ทุ่มเทแล้วนะคะ คุณอาจจะเจอสายเปย์หรือว่าคนที่เขาแบบพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ support คุณอยู่เคียงข้างคุณนะคะ จะเป็นพลังงานแบบนั้น Judgment คนที่ใช่ คนที่ใช่ คนที่คุณปรารถนาที่จะได้เจอนะคะ เป็นความรักที่ คุณรอคอยมาเสมอนะคะ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของ การขอพร อธิษฐาน อยากเจอคนที่ใช่คู่บุญคู่บารมีอะไรแบบนี้นะ หรือคุณเชื่อในเรื่องของแบบบางคนก็สายมูอ่ะ เชื่อในเรื่องของการขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะอ่ะครบแล้วนะคะ10ใบ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เป็นความรักที่ดูร้อนแรงนะคะ ในความร้อนแรงก็จะมีความสบายใจอยู่ในนั้น ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะคะ นกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจคุณด้วย เขา สร้างความหวัง ความหวังใหม่ให้กับคุณน่ะทำให้คุณกลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวคุณเองขึ้นไพ่6ดาบ5ดาบอะไรแบบนี้นะคะขึ้นไพ่5ถ้วยคุณก็คงเคยเสียใจนะคะกับความรักมาในอดีตเนาะแล้วก็เป็นคนที่ คุณน่ะเป็นคนใจดีนะแล้วก็เวลารักใครก็รักแบบ ให้ใจมากๆนะคะ ให้ใจเกินร้อยนะคะรักแบบทุ่มเท รักแบบ ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรแบบนี้คุณจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ใช่นะทีเนี้ยนะในอดีตคุณก็อาจจะ ผิดหวังมานะคะคุณไพ่5ถ้วยมันไม่เป็นดังที่เราคาดหวังนะคะคุณก็เสียใจเนาะแต่ความรักครั้งใหม่เนี่ยนกบอกเลยนะจะเป็นความรักที่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะ เป็นฝ่ายที่จะได้รับมากกว่าบ้างนะคะ คือในความสัมพันธ์เนี่ยคนเราก็จะต้องมีการให้และรับที่มันมีอยู่ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วแต่บางคนน่ะจะเจอแบบไม่เท่ากันน่ะนะมีคนที่ให้มากกว่าอะไรแบบนี้นะคะคุณน่าจะเป็นคนที่ให้มากกว่าในความสัมพันธ์นะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะที่เคยเจอแล้วก็ผ่านมานะเพราะดูจากหน้าไพ่นะคะคุณเป็นคนใจดีเป็นคนที่ ชอบให้โอกาสผู้อื่นนะคะเพื่อนๆทีมที่1ทีเนี้ย นกรู้สึกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับบ้างนะคะขึ้นไพ่6เหรียญ คุณก็จะเจอคนใจดีบ้างนะคะด้วยความที่ คุณจะเจอกับคนที่ศีลเสมอกันน่ะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนยังไงคุณก็จะได้รับ สิ่งนั้นคุณก็จะได้รับ คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เป็นความรักที่ดูแบบมีแรงดึงดูดกันมากๆนะคะร้อนแรงมากหรือว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นหนุ่มแซ่บสาวแซ่บก็ได้นะคือดูดึงดูดดูมีอะไรนะคะดูฮอตมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคุณและเขาเนี่ยนะเจอกันแล้วก็ ดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากนะคะต้องบอกอย่างนั้นนะต่อให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตเขาอะ ก็จะไม่รู้สึกเท่าคุณสองคนที่ดึงดูดต่อกันนะคะต้องบอกอย่างนี้มีพลังงานของชาวราศีกุมนะคะชาวราศีมังกรพฤษภ พฤษภนะคะแล้วก็ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาด้วยเนาะ คนที่คุณนึกถึง นะ อันนี้แค่ไพ่ที่ขึ้นมาเนาะก็บอกธาตุบอกราศีไปนะคะแต่ถ้าไม่ตรงกับคุณเนี่ยก็คือคนที่คุณนึกถึงนั่นแหละคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคนที่คุณอยากจะเจอนะคะคนที่คุณไปขอพรนะคะ คนคนนี้เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้พรคุณมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับคนใจดี ถึงเวลาละคุณจะต้องเดินออกจากความรักที่ไม่ใช่นะคะคุณ เนี่ยถ้าบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณจะได้ปลดปล่อยนะคะถึงเวลาที่คุณหมดวิบากกรรมต่อกันคุณก็จะต้อง ปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกจาก ชีวิตของคุณเพื่อที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ยเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะสำหรับบางคนเนี่ย ท้ายที่สุดอะ คุณจะถอดใจนะคะออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า เนี่ยเราเหนื่อยฟรีอะเราพยายามมาแล้วอะเราสู้ตลอดแต่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่อะคุณจะถอดใจนะคะ ออกจากคนที่ไม่ใช่เพื่อที่คุณจะ มาให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งดีๆนะคะ6ดาบเนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะได้เดินหน้าต่อให้ตัวเองได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะคนที่ศีลเสมอกันนี่ก็เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่คุณจะได้เจอเนาะคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ ให้เกียรติคุณรักคุณแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆนะแล้วก็9ไม้เนี่ยเป็นพลังงานของการที่เขาจะหวงแหนความสัมพันธ์นี้เขาจะ รักษาความรักครั้งนี้อย่างดีที่สุดนะคะเขาไม่อยากที่ จะเสียความรักครั้งนี้ไปเขาจะเห็นคุณค่านะคะเขาจะเห็นคุณค่าของคุณมากๆอย่างนั้นเลยนะคะนี่ก็คือพลังงานความรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆทีมที่1นะคะที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะที่คุณจะได้เจอนะคะก็ขอให้คุณทุกคนทีมที่1นะ สุขสมหวังกับความรักกันทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีจากคลิปนี้ไปด้วยนะใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้เลยนะคะตาม ID ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะจะได้เป็นพลังงานของคุณเองแล้วก็จำเพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะมีความแม่นยำแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ทีมที่2นะคะ เพื่อนๆทีมที่2ที่เลือกตัวเลือกสีส้มนะมาดูกันค่ะว่ารักครั้งใหม่ของคุณนะคะที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูก่อนนะคะขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ อุ๊ยเป็น โชคชะตาเป็นพรหมลิขิตน่ะ นะถึงเวลาเนี่ยคือช่วงเวลาที่เขามาก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เจอกันดูสิ คุณจะเจอกับคนที่เป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณนะคะ เนี่ยคุณจะกลับมา มีความสดใสในชีวิตมีชีวิตชีวานะคะ มีความรู้สึกแบบ in love นะคะโลกทั้งใบเป็นสีชมพูนะคะก็เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เข้ามาก็คือสร้างความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะโอ้โหทุกคนทีมที่2คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณแล้วนะถึงเวลาแล้วนะคะต่อให้ตอนนี้คุณจะไม่อยาก ให้ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่โชคชะตาก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของความรักเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอรักแท้นะคะบางท่านบางคน3เดือน6เดือนนะคะ7เดือนอะไรประมาณนี้ สองเหรียญค่ะ คนที่จะทำให้คุณกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความรักที่สดใสนะคะ มีความขี้เล่น มีความเป็นกันเอง รู้สึกเหมือน เป็นมิตรภาพ เป็นความรู้สึกที่ไร้เงื่อนไขนะคะ การคบหาการดูใจกันครั้งนี้ หรือว่าการที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กันครั้งนี้จะไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะคะ นอกจากความรักที่บริสุทธิ์นะ ขึ้นไพ่สองเหรียญเนี่ยเห็นไหมคุณจะกลับไปเป็นตัวเอง กลับไปเป็นเด็ก กลับไปเป็นความรู้สึกที่สดใสอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะ พลังงานก็ขึ้นมาเป็นชาวราศี เมถุนนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ตัวคุณหรือเขานะคะ พลังงานคืออบอุ่นมากๆ พลังงานดีมากๆสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ อ่ะ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจคนที่เล่นการเมืองก็ได้ คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะน้องรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขาแบบพร้อมที่จะดูแลคุณปกป้องคุณอะไรแบบนี้ แล้วเขามีความรู้สึกหลงไหลในความสดใสของคุณ ความน่ารักของคุณ ความเป็นเด็กของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็ตามนะเพื่อนๆนะนกรู้สึกแบบนั้น ธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มาด้วยนะ โอ้โห แน่นอนนะคะ ความรักที่มั่นคง คนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมมาแล้วนะคะ 8 ดาบค่ะ Page of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาน่าจะเป็นคนที่ คุณตามหามาตลอด คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เคยแอบชอบคุณ หรือว่า เคยเห็นชีวิตคุณก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีคนที่แบบรู้จักแอบชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานั่นเอง เขาจะทำให้คุณเปลี่ยนใจ อยากที่จะกลับมามีความรักนะคะ บางท่านบางคนน่ะ คุณโสดมานาน คุณไม่คิดที่จะเปิดใจ คุณกลัว คุณกังวลใจว่า ความรักที่เข้ามามันจะทำร้ายเรา มันจะไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้จะเปลี่ยนใจคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะคุณจะรู้สึกดีมากๆที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านการเดินทางนะคะ มีความแตกต่างกัน หรือว่ามีเวลาที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ในบางท่านบางคน ขึ้นไพ่1เหรียญนะคะ รักที่มั่นคง คนคนนี้เขาเข้ามาคือเขาพร้อมที่จะมีคู่ชีวิตนะคะ พร้อมที่จะ แต่งงานแล้วอะ คือคุณจะไม่ได้เจอคนที่เขา คุณจะไม่ได้เจอกับคนที่เขาแบบยังสับสนในตัวเอง ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ อะไรแบบนี้ คุณจะเจอกับคนที่เขาพร้อมแล้วที่จะมีคู่ชีวิต ซึ่งอย่างที่นกบอกไปว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เจอกัน เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างจะลงตัว นะคะ คุณก็พร้อมเขาก็พร้อมทุกอย่างจะชัดเจนนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของการปกป้องดูแลคุณสูงมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงที่มีจิตใจที่อ่อนโยน คุณจะมีความสุข แบบคุณทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านมาเนี่ย คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกโอ้โหชื่นใจนะคะ มีความน่ารักสดใสทำให้คุณมีชีวิตชีวาทำให้คุณสดชื่น นะคะทำให้คุณแบบ in love นะคะ แน่นอนนะ คนคนนี้จะเป็น คู่ที่ดีให้กับคุณเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ คุณจะเจอกับผู้ชายที่เขาแบบมีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้นำสูง แต่เขาเป็นคนที่มีหัวใจอ่อนโยนนะคะ ในเรื่องของความรักความรู้สึก โชคดีมากเลยนะ มีความเป็นผู้นำ มีความเก่งนะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบดีนะคะ บุคลิกหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย วางตัวดีมากๆด้วยนะคะ ดีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราในคลิปนี้นะ นกว่าพลังงานดีทั้งสองกองเลย ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทีมที่2เนี่ยได้รับพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเจอกับความรักที่ดีที่คุณปรารถนานะคะ ใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ คุณก็จะได้พลังงานที่เป็นส่วนตัวนะคะจำเพาะเจาะจงเป็นของคุณเองเท่านั้นนะคะ จะมีความแม่นยำมากนะ โอเคค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ โชคดีในทุกๆเรื่อง เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ